ตรวจเช็คเครื่องยนต์ เปิดฝากระโปรงรถ ในที่นี้จะมาดูอาการของไอน้ำมันเครื่อง ที่ออก นี่คือถังดักไอน้ำมันที่ทำขึ้นมาเอง ณ จุดนี้ไม่มีการซีล จึงมีไอน้ำมันรั่วไหลออกมา ไอน้ำมันจะออกทางเครื่องยนต์เสื้อสูบ บนฝาวาล์ว ณ จุดนี้ จะวิ่งไปตามท่อสายยางที่ได้ทำการต่อเอาไว้ มายังท่อ PVC 3 ทาง และเข้าถัง ซึ่งถังตัวนี้จะเป็นตัวดักไอน้ำมันเครื่องสตาร์ทรถ จะเห็นว่าเครื่องยนต์จะสั่น เครื่องยนต์สั่นเนื่องจากน้ำมันเครื่องที่เติมเข้าไปในเครื่องยนต์ จะโดนลูกสูบตีออกหมดเมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทไปเรื่อยๆ จะเกิดความร้อนและเกิดไอน้ำมัน ซึ่งจะออกมาทางท่อหายใจ ด้านบนของฝาวาล์วเป็นไอน้ำมันที่ออกมามากเลยทีเดียวในส่วนของเครื่องยนต์นี้ยังไม่ได้ทำการยกเครื่อง แต่ก็ยังใช้ต่อไปอยู่เรื่อยๆ โดยการเติมน้ำมันเครื่อง จะเห็นไอน้ำมันที่พุ่ง ส่วนนี้คือส่วนของคอมเพรสเซอร์ที่กำลังปั่น และทำงานอยู่ อาการเครื่องจะสั่น นิดหน่อย เนื่องจาก น้ำมันเครื่อง ยังพร่องอยู่ ซึ่งยังไม่ได้เติม ไอน้ำมันเครื่อง ที่มากจะดันออก ทาง ท่อ ที่เราไม่ได้ทำการซีลให้ดี ซึ่งในการซีลเราก็ต้องทำ ในส่วนที่ เป็นท่อหายใจออกมา ซึ่งจะดัก ไอน้ำมันให้อยู่ในถัง แต่ปัญหาก็คือ ถ้าไอน้ำมันออกไม่ทัน หรืออากาศออกไม่ทัน เครื่องก็จะเกิดอาการน็อก โดยการ เร่งเครื่อง ขณะเราขับขี่ นี่เป็นการเร่งเครื่องในขณะที่เราไม่ได้ขับขี่ เครื่องยนต์จะดับ ไปเองเมื่อเราเบา นั่นคืออาการของเครื่องยนต์ ที่ท่อหายใจ หายใจไม่ทัน ทีนี้เรามาลองดูไอน้ำมันเครื่องที่ ถังดักไอน้ำมัน โดยการถอดออกมา เพื่อจะเอาน้ำมันเครื่องในส่วนที่ดักเอาไว้ เทกลับเข้าไปในห้องเครื่องยนต์ดังเดิม โดยการดึงสาย ท่อที่เราต่อออก และยกถัง ดักไอน้ำมันออกมา เปิดฝาเครื่อง เพื่อเราจะเติม น้ำมัน เครื่องที่ดักเอาไว้กลับลง สู่ห้องเครื่องยนต์